สวัสดีค่ะ หนูชื่อคริสตัลอายุหกขวบ สวัสดีค่ะ หนูชื่อซูซูอายุหกขวบ
สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์อายุสิบขวบ
วันนี้เราจะมาเล่านิทาน
เรื่อง
แพะสองพี่น้อง
กับหมาป่า เชิญชมได้เลยครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแฮ่มีแพะสองตัวเป็นแพะพี่น้องกัน แพะน้องเราไปกินหญ้าบนไหล่เขากันเถอะได้เลยแพะพี่ ขณะนั้นก็พบกับหมาป่า จึงชวนกันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ขณะนั้นหมาป่าหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าตะโกน บอกแพะพี่น้อง ว่า เราจะวิ่งหนีทำไม ข้าแก่เท่าแล้วทำอันตรายใครไม่ได้หรอกเขี้ยวเล็บก็ไม่มี ไม่เชื่อลองมาดูใกล้ๆสิ
ใจว่าหมาป่าคงหมดเขี้ยวเล็บแล้วจริงๆ จึงหยุดและเดินเข้าไปดู แผนที่หมาป่าหมดเขี้ยวเล็บแล้วจริงๆด้วย เย้
อ๋อแพะพี่น้องเผลอข้าก็เอาหัวของข้าคนแพะพี่น้องตกเขาตาย ฮ่าฮ่าฮ่าอาหารข้าได้อาหารมื้อนี้โดยไม่ต้องออกแรงมากเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ร้ายที่สูญเสียเขี้ยวเล็บ อย่าคิดว่า
นิสัยอันเลวร้ายจะสูญเสียไปด้วย ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย